สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ สิบ วันไปแล้วครับสำหรับตัวหน้าช่องครับแนวทางของเราเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเข้าเป้ากันอีกแล้วครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลกแรกนะครับอินเตอร์มิลานนะครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านตามหมีแอตติโกมาดริดนะครับไปที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านฝั่งของเจ้าบ้านครับอินเตอร์มิลานนะครับก็ไม่ทำให้ทางด้าน เอฟ ซี นะครับผิดหวังนะครับก็ถือว่า เข้าเป้าไปถึง สิบ วันต่อเนื่องแล้วครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับรวมถึงทางด้านอยากเข้ากลุ่มอยากเข้าชมรมนะครับก็มาได้ที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้าหรือว่าจะมาที่ทางใต้คอมเมนต์นะครับมีทางเข้าเช่นเดียวกันครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปเขียวครับ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับมี at sign นำหน้านะครับมาเป็นสมาชิกชมรมครอบครัวเดียวกันได้นะครับกับผมชาเชี่ยวชาญครับวันนี้ครับหนึ่งคู่หนึ่งสนามนะครับที่เข้าตาเป็นพิเศษนะครับวันนี้ผมหยิบยกไปรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมนะครับเป็นคู่ระหว่างทางด้านนาโปลีนะครับจากอิตาลีนะครับเปิดบ้านนะครับพบทางด้านบาร์เซโลนาจากสเปนนะครับคิกออฟในเวลาตีสามบ้านเรานะครับเริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านนาโปลีนะครับในเกมที่แล้วครับเป็นเกมลีกนะครับก็ทำได้แค่เสมอกับทางด้านเจนัวครับในบ้านไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับวันนี้ความพร้อมก่อนลงสนามนะครับคาดว่า รายงานข่าวต่างประเทศครับวันนี้จะยังไม่ส่งทางด้านวิเตอร์อมซิมเฮนะครับกองหน้าตัวเก่งครับจากไนจีเรียนะครับเนื่องจากเพิ่งกลับมาจากการรับใช้ทีมชาตินะครับดูยังไม่พร้อมเต็มที่นะครับกับการลงสนามในค่ำคืนนี้นะครับส่วนทางด้านสามประสานแนวรุกวันนี้จะใช้งานทางด้านควินซ่าคารัสเคเรียนะครับจาโคโมรัสปาโตลี่นะครับรวมถึงด้านซีริสนองเก้นะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับแผงกลางก็จะมีทางด้านปีออเตอร์ซิลิกี้นะครับรวมถึงทางด้านฟรองก์อองกินซ่านะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับมาฝั่งของท่านบาร์เซโลนานะครับในเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมลีกครับพวกเขาบุกไปเยือนทางด้านเชลตาปิโก้นะครับแล้วก็เอาชนะทางด้านเชลตาปิโก้ไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับแนวรุกนะครับสามตัวก็จะมีทางด้านลาฟินยาโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับรวมถึงทางด้านยาเมานะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนครับแผงกลางก็จะมีทางด้านแฟรงกี้เดยองครับอีกกายกูดูกันนะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนะครับฟอร์มณปัจจุบันต้องบอกว่านะครับนาโปลีช่วงนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป๋เลยทีเดียวครับฟอร์มเก่งของพวกเขานี่ยังไม่ค่อยสม่ำเสมอครับห้าเกมที่ผ่านมานะครับเชื่อไหมครับท่านผู้ชมเก็บชัยชนะได้แค่แมตช์เดียวเท่านั้นนะครับในเกมที่ชนะทางด้านเวลูน่านะครับในส่วนบาร์เซโลนานะครับฟอร์มของพวกเขานะครับณขณะนี้นะครับฟอร์มนี่ดูดีขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าบาร์ซ่าจะบุกไปเยือนนาโปลีนะครับแต่เกรดบอลนะครับผมยังชอบทางด้านบาร์เซโลนาอยู่นะครับ วันนี้ให้ไปที่เสมอไหนเสมอกันครับ อ่าวันนี้ให้ไปที่เสมอไหนเสมอกันนะครับ ให้อยู่ฝั่งทางด้านทีมเยือนนะครับ อย่างบาร์เซโลนานะครับ ผมว่าช่วงนี้นาโปลียังเป๋อยู่นะครับ ยังจูนกันไม่ค่อยติดเลยนะครับ เชื่อว่าเกมนี้บาร์ซ่าจะไม่แพ้นาโปลีเป็นอย่างน้อยครับ โอกาสที่จะชนะนาโปลีนะครับ มีโอกาสสูงเลยทีเดียวครับ วันนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้านฝั่งทีมเยือนครับบาร์เซโลนาจากสเปนนะครับ จะพิชิตนาโปลีไปได้นะครับ อย่าลืมครับผมเน้นย้ำนะครับ ไปที่เสมอไหนเสมอกันนะครับ จัดไปได้ที่บาร์เซโลนานะครับ ส่วนท่านใดครับที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมอย่างนี้นะครับ รวมถึงท่านนั้นอยากเข้ากลุ่มอยากเข้าชมรมครับ เข้าอย่างไรเอ่ยนะครับ ไปที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับ มีทางเข้านะครับ หรือจะว่าจะมาที่ทางด้านใต้คอมเมนต์นะครับ ผมวางทางเข้าเรียบร้อยแล้วครับ รวมถึงทางด้านแอปเขียวครับ ซี เอช เอ เจ็ดสาม ตัวนะครับ อย่าลืมมี at sign นำหน้านะครับ วันนี้ครับเราจะเข้าเป้ากันไปที่ สิบเอ็ด วันติดต่อเนื่องไปด้วยกันครับ สถิติที่ผมเคยทำได้ครับ สิบหก วันต่อเนื่องนะครับ ผมจะทำลายสถิติตัวเก่าผมได้หรือเปล่านะครับ คอยติดตามผมยาวๆนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ครับ กด subscribe ให้กำลังใจด้วยครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย